สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควัน AIROFOG เอ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้ในงานราชการอย่างไรนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องระบบปั๊มมือครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ครับ เครื่องนี้นะครับมีความคงทนแข็งแรงในการใช้งานได้นานมากเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็ผ่านมาตรฐานครุภัณฑ์ของประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าสเปคขายงานราชการได้เลยนะครับ ก็ ตัวแท้งนะครับทำจากสแตนเลสชั้นดีนะครับ ใช้งานได้เป็นสิบปีเลยนะครับ ไม่มีทางเสียแน่นอนครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวที่เปิดควบคุม การไหลของตัวน้ำยานะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่เอาไว้ป้องกันเวลาคนพ่นนะครับ ไม่ให้สัมผัสกับปลายท่อนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพ่นได้สองระบบครับ ก็คือพ่นหมอกควันกับพ่นละอองฝอยครับ ก็ ตัวนี้ครับก็เหมาะสำหรับที่จะขายในการราชการมากเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดรวมถึงตัวแทนจำหน่ายท่านใด สนใจอยากได้เครื่องนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับบริษัทเราได้นะครับ ก็บริษัทเรานะครับก็จะเป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องพ่น หมอกควัน เอ อาร์ สามสิบห้า AIROFOG เข้ามาขายในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศแถบเอเชียนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ